สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับดิฉันมาดามมด และรายการภาษา plaza แหล่งรวมความบันเทิงทางภาษาที่จะพาทุกคนไปซ่ากับภาษาให้ฮากระจาย <laughs> อารมณ์คนเราเนี่ยมันหลากหลายนะคะมันมีขึ้นมีลงอ่ะ มันก็เหมือนกับเนื้อหารายการของเราในวันนี้ค่ะ เรามีเนื้อหาเกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกของคนเราค่ะไปดูกันนะคะว่ามีคำศัพท์ไหนตรงกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณผู้ชมในวันนี้บ้างสถานการณ์แรกค่ะสมมติว่าดิฉันเนี่ยกำลังอยู่ในชั่วโมงพละศึกษาค่ะ เฮ้ยครูคะ หนูวิ่งไม่ไหวแล้วอะค่ะ หนูเหนื่อย รู้สึกเหนื่อยหอบภาษาอังกฤษเรียกว่า exhausted exhausted สถานการณ์ที่สอง โอ้ย ง่วงมากเลยอะ ทาเคชิเราขอนอนหนุนตักเธอได้ป่ะ รู้สึกง่วงนอนภาษาอังกฤษเรียกว่า sleepy sleepy สถานการณ์ที่สาม ยังไงอะฉันต้องได้เลขเกรด A อยู่แล้วเพราะว่าฉัน มาที่น่ะคือคนที่เก่งเลขที่สุดในโรงเรียนไม่เชื่อเธอมาดูคะแนนด้วยกันสิ มาที่น่ะ F ผิดหวังอะ ไม่ใช่จะได้ A สิ รู้สึกผิดหวัง ภาษาอังกฤษเรียกว่า disappointed disappointed รู้สึกผิดหวัง สถานการณ์สุดท้ายฉัน โอลิเวีย ผู้หญิงที่สวยที่สุดในโรงเรียน แต่ผู้ชายชอบแกล้งไม่รู้ทำไมอ่ะ ว้า ฉันบอกพวกเธอใช่ไหมว่าฉันเนี่ยรู้สึกกลัวผลหมากรากไม้อ่ะ รู้สึกกลัวภาษาอังกฤษเรียกว่า scared scared เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมคำศัพท์วันนี้ตรงกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณผู้ชมกันบ้างหรือเปล่าถ้าอย่างนั้นเราลองไปทวนกันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ และสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปแสดงอารมณ์ความรู้สึกก่อนนะคะสวัสดีค่ะ